สวัสดีครับ ผมนายภัสกร บริสุทธิ์ เลขที่ แปด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จะมานำเสนอโครงงานการทดลองต้มไก่บ้าน วัตถุประสงค์มีดังนี้ วัตถุดิบในการจัดทำ เนื้อไก่บ้าน มะเขือเทศและหัวหอมใหญ่ ผักชีและต้นหอม ขั้นตอนวิธีการทำ หนึ่ง ใส่น้ำเปล่าครึ่งหม้อ สอง ใส่รสดี สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อน สาม ตำพริกสดหรือพริกแห้ง ตำให้ละเอียดแล้วนำลงไป ลงไปในหม้อ สี่ นำใบมะกรูดลงไปและตามด้วยมะเขือเทศและหัวหอมใหญ่ ห้า ต่อมาใส่น้ำเปล่าหนึ่งทัพพี รอให้น้ำเดือดแล้วเอาไก่ที่เตรียมไว้ลงไปในหม้อ ขั้นตอนที่หก รอให้เดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วนำหัวหอมผักชีลงไปปิดท้ายเพื่อเพิ่มความหอมให้มากขึ้น เสร็จแล้ว